สืบที่มา ส้มตำ เมนูยอดฮิตเข้ากรุงเทพมหานครเมื่อไหร่คนกรุงสมัยก่อนกินส้มตำที่ไหน ส้มตำเป็นสุดยอดอาหารโปรดของคนไทยโดยเฉพาะบรรดาคุณสุภาพสตรีส้มตำเป็นอาหารที่มีรสชาติปานกลางประกอบด้วย เผ็ดเค็มหวานเปรี้ยวครบทุกรสเมื่อรับประทานคู่กับไก่ย่างข้าวเหนียวและผักสดแล้วก็ถือว่าเป็นมื้ออาหารที่มีคุณภาพดี ถึงขั้นดีมาก ส้มตำประกอบด้วยมะละกอดิบสับเป็นเส้นพริกขี้หนูกระเทียมมะเขือเทศมะนาวน้ำตาลปี๊บน้ำปลาดีเท่านี้ก็อร่อยแล้วถ้าเพิ่มปูเค็มหรือปลาร้าอย่างดีก็จะเป็นที่ถูกปากยิ่งขึ้น ส่วนการปรุงนั้นก็แล้วแต่รสมือของคนทำเพราะลูกค้าบางคนก็เน้นเผ็ดนำ บางคนขอหวานมากหน่อยหลายคนก็ต้องมีเปรี้ยวโดดโดดฉะนั้นรสปากใครก็รสปากคนนั้น สืบเสาะประวัติ ส้มตำ เมื่อสืบสาวราวเรื่องถึงประวัติความเป็นมาของ ส้มตำ ก็มาจนด้วยปัญญาเพราะเราจะพบกับชุดคำตอบว่าก็ทำมาตั้งแต่ปู่ย่าตาทวดแล้วจึงต้องมีการสืบเสาะแสวงหาข้อเท็จจริงมาประมวลและเรียบเรียงให้ได้เรื่องสักครั้งหนึ่งก่อน ส่วนผู้อ่านท่านใดจะร่วมกันแลกเปลี่ยนข้อคิด ความเห็นก็เชิญตามสะดวก ต้องเริ่มที่มะละกอก่อนกล่าวกันว่ามะละกอเป็นพืชที่มีถิ่นฐานเดิมอยู่ทวีปอเมริกากลาง และได้แพร่หลายเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยาตั้งแต่ก่อนแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้ว เพราะท่านราชทูตเดอลาลูแบร์ได้บันทึกไว้ว่าพบผลมะละกอแต่ชาวสยามเรียกว่าแตงไทย เมลอน มีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งในราวปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า รัฐบาลสยามได้สนับสนุนให้ชาวไร่ชาวนาปลูกมะละกอ เพื่อนำมาสกัดเอายางมะละกอสำหรับส่งขายต่างประเทศ โดยยกตัวอย่างประเทศศรีลังกาว่าสามารถขายยางมะละกอได้ปีละ สามแสน กว่าบาทโดยส่งออกไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับทำหมากฝรั่ง ในตอนนั้นจึงมีการส่งเสริมปลูกกันมาก และมีการนำเข้ามะละกอพันธุ์ฮาวายเอียนมาเพื่อคัดเลือกสายพันธุ์โดยใช้โรงเรียนกสิกรรม ตำบลทับกวางเป็นสถานีทดลอง เมื่อทราบว่ามะละกอปรากฏอยู่ในสังคมไทยมาอย่างยาวนานแล้ว แต่ทำไมจึงนำมาผนวกเข้ากับการปรุงอาหารแบบไทยๆได้ก็ควรจะต้องสอบสวนตำราอาหารของคนไทยในยุคต่างๆว่ามีการขีดเขียนบันทึกไว้หรือไม่ เมนูปูตำในตำราแม่ครัวหัวป่า ปูตำ ในตำราแม่ครัวหัวป่า ตำราอาหารกับเมนูส้มตำ ตำราอาหารแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปลี่ยนภาสกรวงศ์พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไม่ปรากฏว่ามีสูตรอาหารที่ชื่อว่าส้มตำเลย มีเพียงอาหารที่ใกล้เคียงกันแต่พอจะนับเนื่องได้ว่าคล้ายส้มตำ โดยใช้มะขามเป็นส่วนผสมหลักในชื่อว่า ปูตำ แล้วคนไทยมีอาหารที่เรียกว่าส้มตำรับประทานกันบ้างหรือไม่ ในอดีตเราก็มีตำราอาหารที่เรียกว่าข้าวมันส้มตำปรากฏอยู่ในตำราอาหารเก่าๆเช่นตำรับเยาวภาของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิทโดยมีส่วนประกอบสำคัญคือข้าวมันหุงด้วยกะทิและส้มตำซึ่งใช้มะละกอเป็นหลักแต่มีส่วนผสมที่มากกว่าสูตรของคนอีสานคือมีกุ้งแห้งกับถั่วลิสงป่นและปรุงรสชาติแบบนุ่มนวลไม่จัดจ้านค่อนข้างไปทางหวานนำข้าวมันส้มตำในตำรับเยาวภาเมื่อคราวไปสำรวจโบราณสถานศรีเทพกับสมาคมประวัติศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้นได้พบกับดอกเตอร์ ประเสริฐ ณ นครอายุ เก้าสิบสอง ปี เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ท่านได้ให้ข้อมูลว่าเมื่อท่านอายุได้สิบขวบอาศัยอยู่ที่แพร่ท่านได้เงินวันละสองสตางค์ไปโรงเรียนและได้ซื้อตำส้มมารับประทานจานละหนึ่งสตางค์ท่านเล่าว่าก็เป็นส้มตำแบบปัจจุบันนั่นเอง มีมะละกอสับเป็นส่วนประกอบหลัก และเมื่อมีโอกาสพบกับพลตำรวจเอกวิศิษฏ์ สถเดชกุญชร เกิดวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ได้สอบถามท่านเกี่ยวกับเรื่องส้มตำ ท่านเล่าว่าเมื่อท่านมาเรียนที่ขอนแก่น โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน ก่อนปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ท่านก็ได้รับประทานส้มตำอย่างปัจจุบันแล้ว คือมีมะละกอเป็นหลักผสมด้วยปูเค็มหรือปลาร้าแล้วแต่ชอบ หากไม่มีมะละกอก็นำผักหญ้าในท้องถิ่นมาปรุงก็ได้ เช่นกล้วยดิบมะเฟืองแตงกวามะยม ไก่ย่างผ่องแสง ส้มตำรสเด็ดข้างสนามมวยราชดำเนิน เมื่อตรวจสอบต่อไปอีกก็ได้พบข้อมูลเกี่ยวกับร้านไก่ย่าง ส้มตำที่น่าสนใจมากคือร้านไก่ย่างส้มตำข้างสนามมวยราชดำเนินชื่อร้านไก่ย่างผ่องแสงเจ้าของร้านชื่อด้วงทองซึ่งเคยเป็นมือตำส้มตำให้กับร้านเฟื่องฟูมาก่อน อาหารอีสานระดับตำนานก็คงต้องยกให้ร้านส้มตำไก่ย่าง ข้างสนามมวยราชดำเนินในอดีตนั้นอาหารอีสานไม่สามารถหารับประทานได้ง่ายอย่างในปัจจุบัน หากชาวบางกอกต้องการลิ้มรสอาหารอีสานก็ต้องนัดหมายกันที่ร้านแถวข้างสนามมวยราชดำเนิน ส้มตำร้านส้มตำไก่ย่างสนามมวยราชดำเนิน สนามมวยราชดำเนินสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เป็นเจ้าของที่ดิน ในคราวนั้นได้มีการอพยพย้ายถิ่นของชาวอีสานจำนวนมากเข้าสู่กรุงเทพมหานคร โดยเข้ามาพักอาศัยอยู่ริมสนามมวยราชดำเนินทำนองเพิงชั่วคราว และได้กลายเป็นแหล่งชุมนุมใหญ่ของอาหารอีสาน ซึ่งชาวบางกอกก็ร่วมลิ้มรสอาหารด้วยเช่นกัน และเริ่มเป็นที่กล่าวขวัญถึงของสังคมบางกอก ผมขอสรุปบทความเรื่องส้มตำเจ๊ด้วงของเพรียวซึ่งพิมพ์อยู่ในนิตยสารสารประชาชน ประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยแปด ว่าคนอีสานคงจะอพยพย้ายถิ่นมาทำมาหากินในกรุงเทพมหานคร ราวปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คือหลังสงครามโลกครั้งที่สองแล้วทำให้เกิดชุมชนชาวอีสานขนาดใหญ่เกิดขึ้นหลายแห่ง หนึ่งในนั้นก็คือบริเวณข้างสนามมวยราชดำเนิน ปลูกสร้างกันในลักษณะเพิงที่พักชั่วคราว ใครมีทุนมากหน่อยก็ปลูกเป็นเรือนไม้ คุณด้วงทองเจ้าของร้านส้มตำไก่ย่างผ่องแสง ก็เข้ามาเป็นลูกมือตำส้มตำในราว ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จนนายจ้างเจ้าของร้านชื่อเฟื่องฟูเพิ่มค่าจ้างจากเดือนละ ห้าสิบ บาทจนเป็นหลายร้อยบาทพร้อมกับสวัสดิการครบจนพอจะเก็บเพื่อทำเป็นทุนได้ ต่อมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง ได้มีการสร้างอาคารพาณิชย์สองชั้นครึ่งเพื่อทดแทนบ้านไม้ของเดิม คุณด้วงทองก็ได้เข้าซื้อด้วยหนึ่งคูหาในราคา ห้าหมื่น บาทพร้อมกับหนี้สินที่หยิบยืมผู้ที่เคารพนับถือมา ต่อมาไม่นานคุณด้วงทองก็สามารถใช้หนี้สินหมด ด้วยปริมาณการขายอยู่ที่การใช้มะละกอวันละ หนึ่งร้อย ผลไก่ย่างวันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัวหากวันไหนมีรายการมวยพิเศษยอดการจำหน่ายจะสูงเป็นเท่าตัว เมื่อประมวลข้อมูลต่างๆเหล่านี้แล้วพอจะสรุปได้ว่าส้มตำอย่างชาวอีสานรับประทานนี้มีมานานแล้ว และถูกเรียกในภาษาท้องถิ่นว่าตำส้มโดยใช้ผักผลไม้ใดๆก็ได้ที่มีตามฤดูกาลแต่จะให้อร่อยก็ต้องใช้มะละกอดิบ ต่อมาเมื่อเกิดการอพยพย้ายถิ่นของชาวอีสานเพื่อมาทำกินในกรุงเทพมหานคร จึงนำวัฒนธรรมการบริโภคติดตามมาด้วย จนเกิดความนิยมอย่างรวดเร็วในสังคมชาวบางกอก เกิดเป็นกระแสว่าหากจะหาอาหารอีสานรับประทานก็ต้องไปร้านส้มตำไก่ย่างข้างสนามมวยราชดำเนิน ซึ่งก็สอดคล้องกับความทรงจำในเยาว์วัยของอาจารย์วรรณานาวิกมูลซึ่งเล่าไว้ว่าเมื่อราวปี สองพันห้าร้อย เศษหากจะหาอาหารอีสานรับประทานแล้วก็ คุณแม่ก็จะพาไปที่ร้านอาหารข้างสนามมวยราชดำเนิน